หลังงอน
นี่ครับ
หัวจ้ำดินเลย
เรียบร้อยครับ
หลังงอนครับ
กลางหัว
<laughs> นอกเลยหลังงอน นอกทันทีทันใด
อืม กลาง
ขุดไล่ตลอดนะครับดอกเนี้ย
ยอดเลย
นี่นะ มันอยู่เลิกมันอยู่เลิก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Niran Niran เก็บนั้นยัง มาตัวนั้นอีกอะ เก็บนั้นหรือยัง เออได้ไปกัน
นี่ครับ
มันจะแซวแล้ว คุณ นิ่งตัดแน่ อืม
เรียบร้อยครับ
สวยงาม กลางตัวพอดี
เอากลางตัวครับนี่
อืม
ฝีมือเทพราตรีครับ
<laughs> ผมนึกว่าผมโดนนี่หว่า ยิงข้ามลายลองห่อ
มาอีกแล้วครับ ออดออดออด
ไอ้กี้ตัวย่อยนี้มันนะยิงถึงกว่าโอ้ย ติดดีขนาดน้องเหี่ยงเลยเนาะแต่อุ้ยสุดยอด แหมตัวเนอะโอ้โหมันอ่ะ ผมเหลียวพ่อพี่ <laughs> ไหนอ่ะ อืม อ่าฮะ สวะ จวดจวด
ลองลูกหกมิลพอมีน้ำหนักหน่อย
ดอกเดียวผมนะ
ฮะ
เนี่ย พุดตัวนึง ถึงก็
โธ่
ที่ผมยิงรักกำนะเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเนาะ
ดูดูเลย เอาตัวน้ำ นี่ อู้ตัวจะง่าย อาจารย์
อืม
ใส่ไงเนี่ย อ่าตัวห้อง เออเข้าไปละ ไอตัวนี้แกเรียกนี้ พอได้แล้วได้
นะครับ
มุมเดิมเป้าแคบอีกแล้ว
ชัดเลย
กันเอาขนาดนั้นเลย
แม่น
มือเนี่ยสี่ห้าตัวกัน
แม่น
ผมยิงแค่หัวมันสะท้อนกำเดียว
ปลาลิมครับ
ครับประดินไปเป็นไง
เนี่ยปุ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวมันสักกำ
มัน
เออตัวเนี้ยตัวเนี้ยแถวๆเนี้ยแหละ
ยิงหัวมัน
มันให้นอนนะ
เอานอนนอนใส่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 
ไหนไหนไหน
ฮันโน่ฮันโน่ฮันโน่เนี่ย ฮันเนี้ย
หันแล้วใส่เลย
เอาใส่
ใส่ก่อนเลย
เอาเลย
ผมจะโดนก่อนนี่ก่อน
นั่นแหละเต็มแค่ ทำงีบเลยละ
ไหนวะ
นั่นแหละ
โอ้ซอ
ไอ้ที่มันบิน
ทำไมผมยังมาหัน
ไอ้ที่มันบินง่ายมั้งผม มันหักหัวมัน
เรียบร้อยครับ
ไม่ไปนะลิ้ม
ลิม
อะไร
โซ
ผมยิงแท็กฟัดเองอ่ะ
น่าเกลียดเลย
เอาเนื้อหมุนออก โห เลี่ยงเลย
ผมสังเกตแต่นะพี่พี่ให้เดี๋ยวพอตัวพอ
ทำไมลูกดอกมันสั้นจัง
อืมลูกดอกกงเยอะอะ
ทำไมของไอ้นั่นยาว
น้ำลึกเย่กดต่ำขนาดไหน
เอาผมกดแบบแม่เกียรเลยบัได้เลยหัวเลยนะอยู่ดีอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใส่ใส่เลยใส่แรกใส่แรก อันนี้ละใส่
เดี๋ยวมาตัวท่าน เนี่ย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 
ให้แบ็คแนว เราเป็นเที่ยว
ปุ่งให้แล้วปุ่งให้แล้วปุ่งไปหน้าไปหน้าปุ่งไปหน้าปุ่ง
ไปไปไปใส่ใส่
มาเพแล้ว
หึ
มาเห็นมาทางเพ
โอ้จะได้นะเอาเดียวอ่ะ
ไม่
โอ้อยู่นี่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 
ใส่ใส่ใส่ รอซ้ำรอซ้ำ
นี่ได้เลย
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นหลังไปเลย
เดี๋ยวเอาเอาหัวออกเอามือออกเอาหัวมือออกเอาพี่ใส่
ไหนไหนไหนนี่เหรอ
เดี๋ยวขอดีดีเดี๋ยวฟังนี้เดี๋ยวพอก่อนพอตัวมันก่อน
นี่เหรอ
นั่นไง
นี่เหรอนี่เหรอ
นะหาแล้วกันเอาใส่ใส่ใส่ยกยกยก
เห็นแรง
เออเต็มหัว เนี่ย ดังดีหน่อยได้
ไปนะ
โอ้ไปนี่เนาะ
บัดใช่
มาจ่อยจะกี่ปลีไหม
ใช่ใช่
เอ้านี่ปะนิน
ใช่ปลานิลตัวผมยิงนี่ยีไรนี่
ฮะ
ตอนที่ผมยิงตะกี้นะมันมุดเข้าปืนนี่เออปลานิล
ฮะ แค่ผมทำเมื่อกี้มันปลีแน่
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันมีกู้มันตัวอยู่ปลานิลนะ
เนาะสองงำ
เออปลีผมไม่ไหนเนี่ย ก็มันยังบูมดีนะน่ะอู้มาหันหลังหันตะหลังมันอ่ะ โอ้
นี่นะ
มึงเห็นก็เก็บตา เอ้วันนี้แม่นปลา แม่นปลาดุก หันก็เก็บตา
สุดยอด
งองขุนก๋วยเตี๋ยวครับ
<laughs> โอ้
สุ่มมันนั่นแหละ
แบตหมดเลย
โอ้ยหลังงอนนอกเลย
โหอ้วนนะ
เลิกกันได้แล้ว วันนี้ถึงยอมน้อยแน่กันได้ครับไม่มีเหตุแพทย์แน่วันนี้นะ นักเกเลยวันนี้นะ กินกันมาลำแล้ววันนี้นะ
ผมต้องไปลักซ้อมคนเดียว
แน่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  แล้วก่อนเออมีสองแสงให้ไปด้วยมันเลิกนะ
คุณน้อย
ไปอ่ะ
ที่ไหนล่ะนี่ที่ไฟผมที่ไฟผม
หาล่ะ อันนี้ที่สองกันนะที่สองกันนะหาล่ะ
เนี่ยที่ผมส่องไว้เนี่ย
เนี่ยหาล่ะ
หันหันแกนตาสองแกนแล้วนะ วางตาเลยวางไฟเลยนะ
ที่หาล่ะ
เออผมหันใส่ได้
อันนี้ที่ผมสองเนี่ยเอาพร้อมกันแล้วกันมันโปรเซสง่ายๆ
อ๋อหาละหาละ
ละกัน
ไหน
กูดับไฟละ
แน่เนี่ยเอา
น่ะ
หนึ่ง
ตาสองแก้น่ะ
สอง
ใครโดนวะ
ใครจะโดนแล้วนะเอา
เฮ้ยบ่โดน
โดนวะ
บ่โดนสักคน
ไม่โดน
เฮ้ยมันปุ้งพร้อมนะ
เออบ่ปุ่งนะ
บ่ใช่ละบ่ใช่ละ
บ่ปุ้งนะมันปุ้งนะ รับตาแพบแพบแพบน่ะ
เออแต่ริมนะเนี่ยบ่มดินนะ
มันอยู่ที่เก่านะแต่แค่ มันหันหน้ามาซื้อเฮาอย่าง
เออซื้อเฮา
ไม่นะ
หยุดแต่ผมหันกันตาสองแกนเลยสองข้างเลย
ไม่นะ
จะเลยเดี๋ยวพ่อก่อนนะยังโดนเลย
เราเราแวบๆอยู่เนี่ย
มันคือมันยังกันนี่
นั่นน่ะ กบกันฮะ
บอลบอล
กบอีกอ่ะ
โจไม่หักแล้วนั่นเนี่ย
น่าหันตาอยู่นั่นน่ะ เนี่ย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 
เออซักเกอร์เต็มแดก
เอ
หันลายละ
อก็ยัง
ขาบไม่หักอ่ะแมงห้า
จุกัน
นี่
ไหนไหนไอ้
ซักเกอร์ เลยเนี่ย
ครับ จุดตายนี่
เรียบร้อยอีกตัวครับ ให้เอาปลาบัว ให้เอาปลาบัว เอาอยู่เนาะ
สบายมากรุ่นนี้
ตัวตะกี้ใหญ่เลยเนี่ย
ขายได้นะ แต่คนบ้านมาได้ที่ขายนะ
<laughs>
ก็ได้ยังชาวบ้านนะกะ ก็ยังผมมันมุ่งที่ผมจะไปเดินนั่นเครื่องนั้นเดินเครื่องนะกะ ถามมันมวน หมูรุ่นมกเฮานี่นะ เดี๋ยวว่ามาเล่ามาเล่าเนี่ย พอไปถามคนเฒ่าผมคนนึงว่ามันขึ้นตรงกับกรมศาสนาหมดแล้วนายเนี่ยเอออีเนี่ยเฮาถอนเลย <laughs> เอออู้กักเขาไว้อีนะ วัดเก่าวัดอย่างมันนี่นะ
ผมลืมแต่ลืมแบบผมเอาเล็กลืมเอาเล็กสี่มิลห้ามิลให้อะ
ฮะเบิร์ด
ครับ
เบิร์ด เดี๋ยวปลายเอกเข้าวงการนั้นล่าอันคุณสมบัติดีกัน
<laughs> อ่ะ
ม่วนนะเออ
ม่วน
ก็เติมน้ำมันมานี่ก็เหรียญดำข้างนั้นเนี่ยวันนี้
ม่วนอยู่ครับ
เอาเหรียญดำข้างนั้นเติมน้ำมันมา
ไปส่งตรงไหนกับสนามกีฬา
รอน้ำปิงแห้ง
สนามโรงเรียนเก่าอะสมวน
โรงเรียนเก่าเนาะ
โรงเรียนเก่า
โรงเรียนเก่าแต่ถ้าโรงเรียนอันนี้นี่เอาเอกสารไปยื่นให้ผอเลยแล้วเราเก็บขยะเอาให้เปิ้น
อ่ะ
อันนี้จะไปโรงเรียนบ้านแจ่มอยู่นะมีเวลาไปอ่ะ
เครื่องมันเป็นผมจะค่อยได้นะผมหันรายการนะผมนั่งหอโอ้ข้าได้เครื่อง
เออเนี่ยของผมสองพันเก้าตัวเนี่ย
นี่
สองพันเก้ารวมพินพอยต์ตัวก็ตกอยู่มันสามพันหกอ่ะ สามพันห้าสามพันหกเนี่ย
ก่อนแน่นอนตกโรงเรียนเก่าสแตงเสร็จไม่แน่โอ้
โอ้ บางโรงเรียนนะ กูซื้อเถอะ เก้าต่อเก้าเลยนะ
เนาะลงมันต้องอยู่ในขี้ดินนะเนาะ
บ้านเขาผมจะเป็นเมืองเก่าเนาะ
มันเป็นยุคดิน โอ้ไม่มีขี้มูกซ้ำ
ถ้าเป็นถ้าเป็น ผมว่าถ้ามันเป็นเมืองเก่ามันจะม่วนนะ
เขาบอกว่าต้องไปน้ำปิงที่ที่ท่าเรือครับ
เออไม่นะครับไม่นะไม่นะไม่นะ
มันอ่านอะไรกัน
ไม่จริง
มะพร้าวไหมครับ
แล้วแล้วเราต้องดำ
เอาละครับ
มั่นใจกับ
ลง
ไอ้
ชีวิตไหม
กินเหล้าเหล้านี่แล้วก็
ไอ้อย่างก็เดี๋ยวก่อนเนอะ
ก็ได้นะครับ โอ้โคตรใหญ่เลยอ่ะเสียเลยอ่ะ
ถ้าไปน้ำปิงต้องไปตะกร้าผมผมไปแต่งั้น
ว่าว่าจะนัดไปนะปิงสักวันผมค่อยไปกันนะ
แต่งตะกร้าไปร่อน
ก่อนนะเขา
ร่อนน้ำกวง
เขาเขาร่อนนะเขาร่อนกันนะครับ
น้ำกวงโขเทคโนเนี่ยแล้วก็กลับมาปิกเรือมาปิกหาย
ก็ลงได้
ผมนี่
ดีนะแปลงคนเดียวนะ
เจอที่สะพานนวรัตน์อ่ะเขา ยืนเนี่ยคนเดียวเลยนะร่อนอยู่กลางสะพานคนเดียว
น้ำปิงขยะบรรนักเต้าน้ำกวง
แล้วก็แน่มันแห่แล้วก็ลุงให้มันเอาซุ่มควบป่าเนี่ยผมเลย ไปดักที่ได้ซุ่มครับหยอก โยนไป
อีกหนึ่งตัว โอเค
โอ้หนึ่งหนี
มาแล้ว
แล้วครับ
สวยสวย
แค่บ่ถูกนี่อายเลยบอกก่อน
ถูกถูก
นะแต่
เออพลาดละ
อายจะดูซ้ำลงมูลายเหียแน่
มันยังไง
นี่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 ใส่ใส่
มุดมุดอยู่นี่นี่นี่
นะฮะเออ
มุด
โอ้ย ผมก็รอพี่ใส่อยู่
นี่กำลังจะขึ้นเราจะขึ้น
ไปทาง โอ้
เออโดนอยู่เฮ้ย เบาๆเบาๆ เบา อืม
อืม
ค่อยๆค่อยๆลองฉีก ยกยกขึ้นมายืดยืดแล้วก็เขย่าเขย่าฉีก อืมเก็บได้ละโบตัวนี้แล้วใจละ
อืม อืม
ห้อยหน่อยเดียว อืม เนี่ยถ้ามันมีไม้ซ้ำนะถึงได้เปรียบขนาดอะ
เนี่ย ตัวเนี้ยผมเลยต้องตั้งลอกสองแกนไง
เออ
ใส่ลอกสองแกนแม่งเลย
กูเตะยิงคนเดียวหรือเงี้ยเนี่ย กับเมียมยัง ถ้ามันนานขึ้นนะเอาหินจม
ครับตุ่มตุ่มตุ่มโดน
เอาหินมากันแกนมากันหัวไม่มือนะจม
ขี้สงสัยเหรอ
อันนั้นเดี๋ยวมันลอยละ
ขี้สงสัย
แบบปุ้ง ค่อยๆไหลนึกว่าโดนเลย ตุยขนาดนั้น
เนี่ยนี่อยู่ได้เนี่ย
เออก็ห้อยแห้งเลยเนี่ย
เนี่ย